แถลงผลการประชุมครม.นะครับว่ามีมติอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ
ครับผม
ครม.เห็นชอบครับแต่งตั้งข้าราชการการเมืองครับตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอครับก็คือแต่งตั้งพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลครับอดีตรองผบตรที่เพิ่งเ
ครับ
อืม
กษียณอายุราชการเมื่อ
อืมครับผม
ตุลาที่ผ่านมานี่เองเนี่ยนะฮะล่าสุดเองฮะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีครับนี่ฮะตั้งแต่วันที่
ล่าสุดเนี่ยฮะ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไป
อืม
นี่ครับนี่ฮะ
พี่ศรีของเราก็ไปเป็นกุนซือนายกละ
อ่าอ่า
ก็ถือถือว่าการแต่งตั้งครั้งนี้
อืม
น่าน่าสนใจนะว่านายกเนี่ยจะดึงบิ๊กปูเนี่ย
ครับ
เข้ามาทำงานอะไรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเห็นเขาว่าจะมาดูเรื่องอ่าปราบปรามผู้มีอิทธิพล
อืม
ดูเรื่องการค้ามนุษย์แล้วก็จับตากลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวต่าง
โอ้ถ้างั้นก็
ไม่เพราะเพราะแกทำด้านนี้มาตลอด
ถ้างั้นก็ถือว่าอ่าเขาเรียกว่าถูกฝาถูกตัวนะ
ๆใช่
เออใช้
ใช่
เออ
คนตรงกับงานน่ะ
อืม
เออเออเออ
และอย่างแกก็แม่นเรื่องกฎหมายนะพี่ศรีเราเนี่ยอืม
ใช่ใช่ใช่ฮะนะฮะแล้วก็หลายหลายคดีต่างๆเนี่ยคุณศรีวราลงไปเนี่ยก็ สำลิดผลนะ
ก็คืบหน้าก็ปัดอ่าเห็นผลชัดอ่ะ
ถูกต้องถูกต้องฮะนะฮะนะฮะ
อืม
แต่แต่แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนนะว่าหลังจากนี้มันอาจจะมีการประเมินว่ามันอาจจะมีการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆเยอะขึ้น
อืม
ก็เลยต้องอ่าตั้งบิ๊กปูเนี่ยเข้ามาช่วยบิ๊กตู่เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ทางครม.เขาก็อนุมัติให้แลมโบ้อีสานอ่ะคุณสุพรอัฏฐาวงศ์อ่ะ
ครับ ครับ
เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการเจรจากับม็อบ
อืม
รับหนังสือร้องเรียนใช่ที่
เอ้าเหรอ ใช่เหรอใช่ประเด็นนั้นเหรอ
ที่ ที่เขาเข้าเข้ามาแล้วเริ่มเยอะขึ้นที่
ก็
อ่าคุณแลมโบ้
ทำเนียบ
คงจะใช่
อีสานเขาก็มาช่วยอะไรเงี้ย
เออนี่ฮะอ้าวนะครับนายกตอนนี้ยังอยู่ที่เกาหลีนะ
อืมครับผม
ใช่
ครับ
เออนะเราก็จะไม่พูดถึงกันแล้วกัน นะ
เดี๋ยวกลับมาวันนี้
เอ้าอะไรอ่ะ
กลับมาวันนี้ตอน
คุณต้องให้เขาอยู่ไทยเราถึงจะพูดเหรอ
หกโมงครึ่ง
ไม่
หกโมงครึ่งใช่ไหม
ถึงไทยใช่
เมื่อวานเขาไปถ่ายรูปจับมือไขว้กันบนเวทีประชุมอาเซียนสุดยอดอาเซียนกับทางเกาหลีไง
อ่า
อืม
เออ
โอเคก็โอเคนายกอยู่นั่นเดี๋ยวกลับกลับเป็นพฤหัสมั้ง กลับเป็นพฤหัสต้องเก่งกลับพฤหัส
เอ่อเอาวันนี้หกโมงครึ่ง
อ่ะวันนี้วันนี้
ครับ
นี่ฮะนี่อ่ะดูสักนิดหนึ่งวันก่อนก็ไป ถกกันแล้วก็ เรียกว่าตกลงกันแล้วเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือมาตรการการช่วยเหลือแรงงานต่างแรงงานผิดกฎหมายผีน้อยนะครับว่าจะช่วยเหลือกันยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม ผีน้อยผีน้อย
ก็มีหลายมาตรการนะครับนี่ฮะ
อ่ะไปก็ได้ประโยชน์จากไทยแหมไม่ใช่ว่าไปคุยกันเฉย
ได้